สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาบ้านเซียนใหญ่นะครับเห็นว่ามีคนมาหา นะครับนี่ ยังไม่ไปต่อนกอีกเอาว่าสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เอายังไม่ไปต่อนกอีกเหรอ
ไปทำรถให้เขาก่อน
ฮะเป็นไงวันทำทั้งวันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไปซ่อม ยังวันนี้ก็เขาโทรบอกให้ไปทำไปล้างถังให้เขาก่อนเดี๋ยวเขารออะไรมา
โอ้
ยังไม่ได้ไปเลย
จะเสร็จง่ายไหมล่ะทีนี้
ประมาณนู่นแหละบ่ายสองบ่ายสามนู่นแหละ
บ่ายสองบ่ายสาม
ไม่ได้ไปอีกหรอก
ถ้าไม่ค่ำก็ออก
ออก
วันนี้มีใครมาหานี่วันนี้
โอ้มี มาจากสารคาม
ฮะ เอ้าบ้านเดียวกันกับพ่อบัตร
บ้านเดียวกัน มาแวะชมนก
มาแวะชมนก โอ้มาไกลเหมือนกันนะครับ
ไป
เดี๋ยวไปทักทายนี่ครับเซียนจากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ามายังไงครับนี่อยู่
บรบือครับ
บรบือ
ครับ
โอ้ มายังไงมาหาพ่อบัตรยังไงนี่
มอไซค์
มามีอะไรแนว อะไรมีวันนี้จะมาเอาอะไรวันนี้
มาซื้อนกครับ
โอ้มาหาซื้อนกต่อ
ครับนกต่อโดนขโมย
ฮะ
นกต่อโดนขโมย
นกต่อโดนขโมย
ครับ
โอ
ช่วงทำบ้านใหม่นั่นแหละ
้ เขามาขโมยไป
ครับ
ก็เลยนึกถึงพ่อบัตร
ครับ
เอาแถวนั้นไม่ค่อยมีเหรอนกต่อหรือยังไง
มีครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยขาย
อ๋อเขาไม่ขายให้
ไม่ขายให้ครับ
แล้วมาที่นี่คิดว่าจะได้ไหมนี่
ก็หาตามนั่นแหละครับ
<laughs> หุ่นยิ้มแล้ว
รู้จะ เหมือนเดิมแหละไม่ได้หรอก
มีแต่ไก่น้อยเยอะเอาไหม
ขอไก่ให้
<laughs> วันนี้จะมาหานกต่อ
ครับ
นะครับโอ้พ่อบัตรจะมีให้ไหมเนาะนกต่อแกยิ่งโดนเหยี่ยวโดนกระโปดบ่อยอยู่ช่วงนี้
โอ้เห็นแล้วเห็นในคลิปแล้ว
แกกำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็จะทำเรื่อยๆเนาะพ่อบัตรเนาะให้โดนเหยี่ยวโดนกระปูดไปเรื่อยเนาะ <laughs>
เยอะ
เจอ หรือยังเจอตัวที่โดนใจหรือยัง
หลายตัว
หลายตัวใช่ไหม
ครับส่วนมากเป็นเอาหนึ่งกุกเสียงกลาง คารมมีคารม มีคารมแบบขัดด้วย
อ๋ออยากได้แบบนั้น
ครับ
หมายถึงว่าหนึ่งนกขันหนึ่งกูกเสียงกลาง
ครับ
มีคารมขัด
ครับ แล้วก็ ส่วนมากจะได้พวกเหมือนขาอีกานะขาดำๆอ่ะ
ขาดำๆเคยเลี้ยงไหมขาดำๆ
ครับ ไม่ ได้อยู่ครับเดี๋ยวมันหลุดออกจากกรง
อ๋อต่อได้
ต่อได้ครับ
ขาดำดำไหมดำเยอะไหม
ไม่ดำเยอะ
แต่ออกโทนดำแต่ออกโทนสีดำแน่นอน
ออกต้น ใช่ครับ
อ๋อ เลี้ยงได้นานไหมกว่าจะหลุด
2 เดือน
2 เดือนหลุดกรงเลย
ครับช่วง
ลืมปิดหรือว่ายังไง
ตัวฝาปิดอะมันเลื่อนได้มัน
อ๋อมันเลื่อนได้
ครับ
โอ้ครับครับครับวันนี้ก็เลยจะมาดูนกต่อ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะไปลองกับพ่อบัตรได้ไหมว่างไหม
ก็ ผมจะว่าจะไปลงน้ำมันอยู่ทำงานอยู่
อ๋อทำงานอยู่แวะมาแล้วก็จะไปเข้างาน
ครับ ครับ
ครับโอ้เอาก็ดีครับถือว่าดีมา
ทำงาน
ดูตัวดูอะไรเองเลยยิ่งดีนะ
ทำ ทำงาน ครั้งแรก ทำงานปั๊มน้ำมันปตท
อ๋ออยู่ที่ไหนปตทที่ไหนนี่อยู่
บรบือครับ
อ๋ออยู่บรบืออ๋อ
ครับ ผมว่างก็ไปเติมน้ำมันได้ครับผมทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันปตทพงสว่างบรบือครับ
โอ้ก็เป็นชื่ออะไรนี่เซียนอะไร
ชินครับ
เซียนชิน
ครับ
โอ้ครับผม ติดตามมานานแล้วเลยหรือยังไง
ก็นานครับเพิ่งโทรศัพท์ซื้อได้เครื่องเนี่ยเครื่องที่สองนะครับ
โอ้ติดตามมาตลอดเลยครับชอบพ่อบัตรหรือ
ครับ
ไม่ชอบพ่อบัตร
ชอบอยู่ครับ
<laughs> นึกว่าไม่ชอบพ่อบัตร
ชอบแต่ตั้งแต่กินน้ำใสใจจริงแล้ว
โอ้อยากจะกินน้ำใสใจจริงนะครับเป็นน้ำปานะใช่ไหม
ก็งั้นเลยครับ
<laughs> ครับผมเอาเดี๋ยวยังไง จะได้เสียอะไรยังไงวันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ
ครับได้
ครับครับครับเอาเซียนชินครับก็
หยุดงานกับพี่ก็
เห็นตัวเลือกแล้วใช่ไหมเซียนชิน
ครับ
ในตัวไหนนะที่ดูไว้ ไหนปลดลงมาดูหน่อยตัวนี้เป็นยังไง
เอาลงมาเก็บด้วย
มันออกไข่หรือยัง
หา
<laughs> เอาไปวางไว้ตรงนู้นสิ
หาทำ
พ่อบัตรเอาตัวไหนล่ะให้ น้องนุ่งเขา
นุกง
ฮะ เจ้าอะไรนะ ชื่ออะไรนะตัวนี้ ครับ เอาจำชื่อตัวเองก็ไม่ได้นกตัวเองไม่ได้นะครับพ่อบัตรนะครับนี่ตัวนี้คือ เซียนชินก็ชอบนะครับมันคูไหมล่ะเซียนชิน
คุย
คูดีไหม
ดีครับ
ตามที่มาดูตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วใช่ไหม
ครับ เมื่อกี้ ว่า ประมาณว่าจะมาถึงประมาณ8 โมงนั่นแหละพอดีไปทางนู้นบ้าน ลงทางไม่เคยมา
อ๋อครับ
เคยมาตั้งแต่เส้นหลักไป
อันนี้ ตัวนี้นะครับเอาไหนลองเอาตัวมาเทียบคู่หน่อย นี่เอาเจ้าหลิวมาเจ้าหลิวมาลอง
ตัวนี้ครับอาจารย์
ฟังเสียงแล้วนี่ตัวนี้แหละนี่ใกล้ๆนี่
เนี่ย
ครับเอาเจ้าหลิวมา ลองเทียบคู่หน่อยสินะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับฟังเสียงหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนเป็นของตัวไหนนะครับเพราะว่าปอนโนบัตรเยอะเหลือเกิน
เยอะเลือกไม่ถูก
นะครับ มาดูหน่อยเอา ฟังเสียงหน่อยสิ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เจ้าหลิวนะครับขวามือ
เสียนกเสียกลางไปตัวนึง
ก็กล้ากลัวๆครับนกเพราะว่า ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับนกมันคุม
นั่นมันตลอดเวลา
ครับ ก็ประมาณนี้เอ้าอะไรนี่
นกฝาก
โอ้แถมเฉลยพร้อม โอ้
เนี่ยปีก ต้น
แถมเฉลย นะครับหนึ่งตัวว่าอย่างนั้นนะครับ
เอาเข้าไปง่ายกงขันเลยเพราะว่านกพ่อใส่กงไว้ขันแล้ว บางคนมันกันพอได้เปิดใส่ร่วมไว้
ครับอันนี้เป็นนกแถมโอ้ปีกบาใช่ไหมนี่
ว่า
มัน
วาดอันกับกงว่าเนาะ
โอ้จับเมื่อกี้มันเป็นแผลนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันหายครับแค่นี้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ว่าแต่หัวใจบ่ขาดวะ
<laughs> เพราะว่าบาดนี่หนักกว่านี้นะครับก็หายเอาไปรัก
พอดีผม
โอ้ครับ มีเลือดด้วย <laughs>
บักเลียดเนาะ
นี่แหละใส่อะไรให้เขาเอ้าใส่กล่องเหรอ
ต้องไปนอนที่
ปล่อยมันไปแล้วก็ไปดักเอาข้างหน้าบ้านไม่ได้เหรอ
ลงแล้วมันนอน
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะสำหรับ
ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำพะเนียดเลยวันนี้
ทำไม่เองด้วยโอ
ทำเองครับ
้
มีคนสอน
เซียนนกของจริงนะครับ
มีคนสอนอาจารย์ แต่คนละบ้าน
ครับ โอ้มีคนสอนให้ทำมะเนียดโอ้ดีแล้วดีแล้วครับเซียนรุ่นใหม่
ครับสอน จับมือเขาเรียกว่าขันเอาขันห้า แล้วผูกแขนแล้ว เสียนแล้วก็อาจารย์นี่ จะจับมือสองข้างทำ
โอ้อันนี้ วิธีพูดง่ายๆว่าเป็นการขึ้นครูใช่ไหมไหว้ครูอย่างนี้ใช่ไหมเอาทำยังไงบ้างนะลองเล่าให้ฟังใหม่หน่อยที่ให้ชัดเจนหน่อย
ครับ เขาบอกว่า จับมือทำไม้ทำแม่ทำอู่พะเนียด จับมือเราเนี่ยกำมีดเรา ก็เหมือนครูสอนเขียนหนังสือทั่วไปนะ
โอ้จับมือเราทำ
ครับจับมือเราทำ
การถากพะเนียดนี่ใช่ไหมถากแม่พะเนียด
ครับ ครับ
โอ้แค่นี้แล้วยังไงต่อนะเอาอะไรนะขันห้าแต่งขันห้าด้วย
ขันห้า ครับ
ไปก่อน
โอ้ไหว้
เดี๋ยวไปมันไปเลย
แต่งขันห้าไหว้คือไหว้ครูใช่ไหม
ไหว้ครูครับ
โอ
แล้วก็ผูกแขน
้ เซียนชินนี่ทำเรียบร้อยแล้ว
ทำแล้วครับ
โอ
ทำ8 อันขายไปใน2
้
อาทิตย์
ทำได้8หลังแล้ว
ครับ
โอ
ขายแล้วตอนนี้
้
ปากกาได้บ้าง
มี
มีออเดอร์แล้วด้วย
ไม่มีครับตอนนี้
อ๋อ
มีอยู่ก็คือสองหน้า
ทำสองชาน
สองชานอะไรสองชาน
ครับ ทำยากไหมทีนี้ทำยากไหมหลังจากนั้น
แต่
แรกๆยากใช่ไหมแรกๆนี่
แรกๆยาก ต่อที่หลังที่สามไปก็ง่ายๆแล้ว
โอ้เริ่มไงเริ่มเข้าใจแล้ว
แต่ความอันตรายก็คือลวดที่มือ
มีการโศกพระเนียดไหม
มีครับตกดินตลอดครับตกดินเลย
โศกไม่ถึงว่าโศกพระเนียดการนับวัดอะไรนี่
นับครับ
นับทับ
ก่อนอย่างเช่นก่อน
สูตรของเซียนชินว่ายังไงที่เรียนกับอาจารย์ทางสารคามว่าไงสูตรโศกว่ายังไง
อันนี้ แม่นี่ต้องดินน้ำลงไฟให้มันตกให้ตกดินตลอด
โอ้ให้ตกดินเจ้ายาวเท่าไหนก็ต้องตกดิน
ครับ ครับ ส่วนคอนก็ตกดินตลอด ดินน้ำลมไฟท่านตกดินตลอด
ดินน้ำลมไฟ
ครับ
ต้องตกคำว่าดินต้องตกคำแรกใช่ไหมดินใช่ไหม
ครับ คำแรกก็ดิน คำแรกก็ดินน้ำลมไฟแล้วก็ดิน
ดินน้ำลมไฟแล้วก็ดินก็จุดหยุดเลย
แล้วก็จุดแล้วก็
ตัด
ตัดเลย
อันนี้คือสูตรการโศกเพราะเนี่ยทางสารคาม
ครับ
เป็นดินน้ำลมไฟ
ครับ
โอ้เซียนชินก็ทำอย่างนี้ทุกอัน
ทำอย่างนี้ทุกวันครับ
เซียนชินคิดว่ามันมีผลไหมการโศกพะเนียดมีผลไหม
ก็
มีผลในการที่จะหมานไหมพะเนียด
มีครับ
ความเชื่ออันนี้มันเป็นความเชื่อแล้ว
ความเชื่อ
ครับเนาะ
บทใช้วิจารณญาณในการรับชม
นั่นแหละนะครับอันนี้มันเป็นสูตรที่ ของอาจารย์ได้สอนเซียนชินมาเนาะ
ครับ
ว่าใช้สูตรดินน้ำลมไฟ
โอ้ไป
ให้ตกคำว่าดิน
ครับ
นะครับ
มา
เอาอะไรอีกพ่อบัตรนี่
อันนี้ ทำพะเนียดอันแรกทำพะเนียดอันแรกคือสอง
เอา
เนี่
ฐานนี่แหละ
ย
เราทำสองชาน
แต่ว่ามันห่างๆประมาณนิ้วโป้เราแหย่เข้าได้
อ๋ออย่าเข้าได้ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่หรือยังเป็นถี่หรือยังทีนี้
เปลี่ยนใหม่เป็นถี่แล้ว
โอ
ถี่แล้วก็เอา
้
นิ้วหนึ่งนิ้วใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแหย่เข้าไปไม่ใช่ลายนอนลายนอนนั่งลายตั้ง
อ๋อต้องอย่า ลายตั้งของนิ้วให้ตั้งขึ้นแบบนี้
ครับ
ถ้าแบบนี้
แบบนี้ไม่ได้ต้องแบบลายนอนนะครับลายตั้ง
อ๋อ นี่คือการ วัดช่องพะเนียดของเซียนชิน
ช่อง แต่ส่วนมากมีแต่แล้วนกเขามันจะมาตี
โอ้ครับนี่ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องเซียนรุ่นใหม่ทำพะเนียดนะครับนี่แหละต่อไปอนาคตข้างหน้า
เล่น เล่นตั้งแต่
จะได้พึ่งพาเซียนชินนี่แหละครับ
เล่นตั้งแต่มสอง
เอาเล่นนกตั้งแต่ม.2
ครับ
ครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับครับก็จับใส่กรงเรียบร้อยนะครับตอนแรกผมก็ว่าให้พ่อบัตรอยู่เอ๊ะทำไมไม่ใส่กรงไปเลยนะครับพอมาทราบทีหลังว่า คนที่มา
มา
แบ่งนกนี่
เรื่องรถ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับพี่น้องจากสารคาม
ครับ ตั้งแต่ตี 5ถึงไม่ใช่ตี
โอ้ยนะครับผมก็ว่าอยู่เอ้า
5
ผมก็มาก็ไม่เห็นรถใหญ่มานะครับรถกระบะหรือรถเก๋งมา
มาแวะอยู่น้ำมาแวะอยู่หน้ารฟน้ำพองเนี่ย
อ่ะ ครับนั่นแหละผมก็เลยเอ้า
พักรถ
ก็เลยว่าทำไมไม่ให้กรงไปเลยนะครับ พอ
เข้าแล้วก็ให้ตรงบ้าน
สรุปแล้วก็คือ <laughs> ไม่มีรถใหญ่มานะครับก็เอามอเตอร์ไซค์มาก็คงต้องทำแบบนี้เนาะ
ขับไม่เป็น ครับขับไม่เป็น
โอ้ขับไม่เป็นอีก
ครับ
<laughs> ก็นี่แหละครับการรักในการต่อนกเขานี่ ยังไงก็มาได้เนาะเซียนชินเนาะยังไงก็มาได้เดินมาก็ถ้าไม่มีรถก็ต้องเดินมานะครับเพราะว่าความรักไงความชอบ
ได้เรียนมาก็2 วัน
เครื่องมือเครื่อง
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็โทรมาบอกให้พ่อบัตรได้เดินไปส่งไงครับไม่เป็นไรหรอก <laughs>
พอ เอานกไว้ต่อเนาะเมื่อ
ต่อนกไปด้วยเดินไปต่อนกไปด้วย
ปีพ่อบ้านเนาะเอานกต่อจากบ้าน
เอาละครับ
ต่อจากบ้านมาบ้านไปนะ ขี่มาหอดกัน
เอาละครับผมหนังละครชีวิตนิดนึงนะครับ
แยก จำนวน ว่าต่ออยู่ข้างกันร่วมกันยังมองทหารค่ายเปรม พอดีกับ3 นาทีโมงพอนี่เนาะต่อเลยผมมาเอาบ้านไปเลยนะต้องนกกลุ่มนกเขาแล้วโอ้ยมันแม่มาเรียนเลย
ครับ ครับโอ้ละครชีวิตละครชีวิตนะครับเอาเรียบร้อยนะครับผมบรรจุกล่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันจะเรียนล่ะ
สวัสดีอันนี้ลองติดไม้ตีมือไว้เนี่ย
แพ็กดีไหมล่ะพ่อบัตรนะครับก็
ไม่ตัวนี้มันแพง
แบ่งครึ่งนะครับพี่น้องใส่ฝั่งหนึ่ง
อันนี้ให้ไหมเนี่ย
นกต่ออีกฝั่งหนึ่งนกเฉลยใหม่นะครับ
อันนี้ นะสวัสดีอันนี้ให้ไหมเนี่ย
ให้ไม่ได้ ให้แต่ตัวตรวจได้
อันนี้ให้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตัวนั้น
ให้ไหมเนี่ย
มันไม่
ให้ไหมเนี่ย
มีจะใส่
เอาแล้วครับกดดันแล้วครับโดนเซียนจาก บรบือขอพะเนียด
มีอยู่ มันมีบัญญัติใส่ พูดไปอย่างอื่นได้แต่อย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่มี
จะให้ <laughs> มันไม่มี
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นอีกต่างหาก เขาน้องเขาแกล้งเฉยๆหรอกน้องเขาทำพะเนียดขายอยู่นะครับอันนี้เขาแกล้งเฉยๆ
ไม่เอา
ช่วงนี้
นะ
หาอะไรยาก
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคานั้นยังไม่ได้ตกลงกันแต่ว่าพ่อบัตรจับใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องราคา
ได้ราคา ไปเลยเอาเพราะว่าใส่กล่องแล้ว
ครับผมก็ประมาณนี้ก็ขอให้เซียนชินนะครับเดินทางปลอดภัย
แบ่งไปใช้
นะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็
มาเท่าไหร่ก็
มันหมานเนาะมันหมาน
ก็กลับเท่านั้น
ครับครับ
ให้มันหมานนะครับให้ เล่นนกนะครับนี่แหละครับเป็นการฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวเมื่ออายุเยอะ เดี๋ยวมันจะเก่งไปเองนะครับแล้วทุกอย่างต้องมีการฝึกนะครับอยู่ดีๆจะเก่งเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับจะต้องค่อยๆค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นไปทีละชั้น ทีละชั้นทีละชั้น
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ตามสเต็ป
ตามลำดับตามสเต็ป นะครับก็ประมาณนี้เอาละครับผมก็ ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับ เซียนชินครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แล้วก็พ่อบัตรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่แถมอีกสัก5ตัวเลยนกเฉลย
ครับ
แถมไหมแถมไหม
โอ้ยงวดหน้ามาเอาใหม่ ต่ออีกก่อน
<laughs> ครับก็พา เซียนชินนะครับมาเล่นบ้านนะครับก็ ผมตอนแรกผมได้ยินว่าโดนขโมยนกนะครับผมก็เลยแบบว่า พูดง่ายว่าในใจสงสารนะครับก็คือ โดนขโมยนะครับในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผมก็เลยสงสารครับเห็นเป็นมือใหม่เซียนใหม่ด้วยนะครับ ผมก็เลย เรียกมาบ้านเลยนะครับมา จับเฉลยให้อีก2ตัวนะครับแบบฟรีๆนะครับไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนะครับก็จะให้เฉลย กลับไปด้วย2ตัวครับก็คือเฉลยตัวแรกก็คือ จะเป็นเฉลยตัวที่เจ้าเชียงยืนต่อได้วันนั้นที่ออกครั้งแรกนะครับให้เลย1ตัว
ครับ
และเห็นเซียนชิน อยากได้นก เห็นโทรมาหาผมใช่ไหมเห็นโทรว่า ถามเรื่องตัวบัวแต้มที่มีที่หางแล้วก็มีที่บัวแต้มใช่ไหมนั่นแหละ
ครับ
เห็นโทรอยู่นะครับผมก็เลยคือสงสารน้องเขานะครับ พี่น้องก็เลย จัดให้2ตัวไปเลย ฟรีๆไม่มีคิดตังค์อะไรทั้งสิ้นนะครับให้น้องไปเลี้ยง
ครับ
นะครับดีใจไหม
ขอบคุณครับ
ครับเอานี่นะครับจับเลยครับตัวแรกนี่คือเจ้าเฉลยเจ้า ตัวนี้เป็นเฉลยเจ้าสองนะครับล่าสุดนะครับ ล่าสุดที่ต่อได้นะครับ
ไม่ถึง
เดี๋ยวผมจะเอาให้นะครับไม่ถึง
คนตัวเล็ก
ครับนี่เอาไปเลยครับผมฟรีๆนะครับเห็นความตั้งใจของน้องนะครับผมมา จับเลยนะครับเอา
เดี๋ยว
ให้ฟรีๆครับพี่น้อง
ดูก่อน
นี่แหละเฉลยเจ้าสองนะครับตัวแรก
กุกหนึ่งตัวนี้ กันด้วยครับอาจารย์
ยังไม่ขันเพราะว่าเพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ยินเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ เอาจับเลยครับเซียนชินนะครับให้กันฟรีๆไปเลยนะครับ นกเพิ่งได้มา ครับก็นี่อีกตัวที่สองนะครับพี่น้องนะครับที่ หางนะครับเป็น มีจุดสีดำนะครับแล้วก็บัวแต้มด้วยนะครับก็ให้ เซียนชินนะครับไปเลยนะครับแบบ ฟรีๆนะครับผม มีความสุขครับพี่น้องเห็นพี่น้องนกเขาเรา มาเยี่ยมกันนะครับผมก็ไม่ค่อยหมานหรอกครับพี่น้องในการต่อนกนะครับก็นานๆได้ครั้งหนึ่ง นะครับตามที่ท่านได้ดูนั่นแหละครับนะครับ แต่ว่าน้ำจิตน้ำใจนี่คือสำคัญที่สุด นะครับที่ จะแบ่งปันนะครับให้ มือใหม่เอาใช่ไหมลองดูสิ ใช่ไหมนี่เห็นไหม
หนึ่ง
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับสอง สามสามเส้น
สามเส้น แล้วอีกตัวหนึ่งแล้วอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมครับเนาะ
นี่ สี่สี่
โอเคเนาะเซียนชินตรงตัวอยู่เนาะ
ครับ
ครับก็จะให้ไปฟรีๆครับพี่น้อง นะครับเห็นแล้วผม นึกถึงนะครับถ้านกต่อโดนขโมยนี่มันก็ นั่นอยู่นะครับก็ต้องทำใจนะครับ
เงินทองหายาก
ครับ
กว่าจะได้มา
ใช่ครับเนี่ยครับฟรีๆนะครับ ผมก็จะช่วย นะครับขออภัยนะครับกล้องอาจารย์ ผมจะช่วยค่าน้ำมันน้องเขาอีกนะครับ อีก100 บาท นะครับ ช่วยค่าน้ำมันน้องเขา
ครับ
นะครับเผื่อ หิวข้าวหรือว่ามันบอกไม่ได้อาจจะยางรั่วยางเลื่อยอะไรคือเราไม่รู้เนาะอากาศมันร้อนด้วยนะครับ ก็ช่วยค่าน้ำมันน้องเขาอีกเพราะว่าน้องเขาเพิ่งทำงาน
ครับเพิ่งทำงานเดือนแรก
นะครับ เดือนแรกด้วยนะครับได้ตังมาปุ๊บก็มาซื้อนกเลยอย่างเงี้ยนะครับ
เดือนแรก ครับ
อ้าวก็ไม่เป็นไรครับผมช่วยกันไปครับคนที่รักในสิ่งเดียวกันนะครับอันนี้ก็ อยากให้เป็นยึดถือปฏิบัตินะครับเรื่องมิตรภาพนะครับที่ดีๆต่อกันนะครับก็ขอให้ เซียนชินนะครับจงเดินทางปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะต้องเป็นเซียนใหญ่
ครับ
เป็น คนที่คอยให้ความรู้ต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ